เดี๋ยว หัวข้อเนี้ยจะมาคุยเกี่ยวกับไอตัว orderblock เนาะว่ามันมีอยู่ 2 ประเภทที่ผมเอาไว้ เล่นหรือว่าไว้ใช้แบบสังเกตในการเข้าออเดอร์เนาะประเภทแรกก็คือเหมือนคลิปที่เราเคยทำเกี่ยวกับ orderblock เลยเนาะว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เช่นในกราฟที่มันเป็นเทรนที่กำลังลงมาแบบนี้ เป็นแท่งขาลงเนาะ แล้ว กรณีที่จะเป็น orderblock ได้กราฟอ่ะมันต้องเกิดการ sweep liquidity เนาะก็คือแบบนี้ แท่งแรกก็คือจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นเทรนขา ขึ้นก็คือแบบนี้ แบบนี้ก่อน แล้วแท่งที่2อ่ะมันต้องเกิดการสร้าง แบบนี้ขึ้นมา แบบนี้ หลักการ orderblock เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือแท่งแรกเนี่ย มันก็จะเป็นเกิดการทำลาย liquidity แบบนี้ นี่คือ liquidity เนาะอันที่2เงื่อนไขของการเป็น orderblock ง่ายๆคือมันต้องมีไอตัว imbalance ที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อ confirm ว่าจะเป็นจุดที่เกิดการ retest เนาะ ตรงเนี้ยเมื่อมันสร้างในรูปแบบนี้สำเร็จไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น orderblock ของเราเลย นะมันก็จะกลายเป็น orderblock ปกติเลย คือ sweep สร้าง imbalance ถูกไหมแต่สังเกตเห็นไหมว่ากว่าที่กราฟอ่ะมันจะเป็น orderblock ก้อนนี้ได้ มันต้องมีแรงซื้อทั้งหมด 3 แท่งนะ เพื่อบ่งบอกว่ากราฟสามารถ สร้าง imbalance ในทิศทางขาขึ้นขึ้นมาได้ ดังนั้นน่ะ sweep นี่คือเงื่อนไขที่ 1 ที่จะเป็น orderblock เงื่อนไขที่ 2 ก็คือต้องสร้าง imbalance ให้สำเร็จ ถ้าสร้างสำเร็จโอเค ในอนาคตตรงนี้จะกลายมาเป็น orderblock ในรูปแบบปกติ ซึ่งถามว่ามันใช้งานได้ปกติไหมก็ปกติเลยเนาะสมมติว่าถ้าเราดูจากกราฟง่ายๆตอนนี้คือเราจะเห็นนะตรงนี้มันคือการกวาด liquidity ถูกไหมก็คือ sweep อันที่ 2 คือกราฟสามารถสร้าง imbalance เทรนขาลงมาได้ไหมนี่คือ imbalance ดังนั้นอ่ะมันครบเงื่อนไขแล้วหมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายมาเป็น orderblock ให้เราเข้าไปเทรดได้ เห็นไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็น orderblock ให้เราเข้าไปเทรดได้ รูปแบบปกติเลย นี่คือ orderblock ในรูปแบบแรกที่เราใช้ นี่คือ orderblock เนาะก็คือถ้าใน orderblock เล่นยังไงได้บ้างมันก็มี2รูปแบบคือ 1 ก็คือ direct entry คำว่า direct entry ก็คือวาง order ไปเลย ก็เจอ orderblock ก็วางตาม orderblock อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ไปวางหาว่าเราจะ TP ที่จุดไหนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราว่าเราใช้รูปแบบไหนในการกำหนดจุด TP กำหนดว่ากราฟจะสามารถวิ่งไปถึงได้ในรูปแบบไหนเนาะนี่ก็คือ direct entry อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการ refine time frame ก็คือไปดูว่าใน lower time frame อ่ะจะ confirm CHoCH confirm เล่นยังไงได้บ้าง ก็มี เดี๋ยวแยกเป็น orderblock แบบนี้กันเนาะว่ารูปแบบแรกอ่ะมันก็คือเราสามารถเล่นอะไรได้บ้างก็คือ direct entry ก็คือ ไอ้ direct entry ก็คือวางตาม order block เลย ไม่ได้ confirm อะไรเลย ก็คือวางเลย เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น ก็คือเจอ order block ก็วาง อันที่ 2 ก็คือ confirm entry ถูกไหม สองก็คือ confirm entry กรณี confirm entry เนี่ยก็คือหมายความว่าเราจะไม่ได้วาง direct entry ทันที เราจะเข้าไป confirm ว่าใน lower time frame หรือ higher time frame ก็แต่เรามีวิธีรูปแบบไหนในการ confirm บ้าง ถ้าใน SMC มันก็จะมีเรื่องอะไรครับหา CHoCH ถูกไหมแต่ถ้าใน ICT หรือว่าต่างๆ มันก็จะมีรูปแบบการ confirm แต่ละเรื่องที่แตกต่างกัน แต่ใน ICT มันก็จะกลายเป็น MSS Market Structure Shift หรือเป็น CISD Change Instant Delivery ก็แล้วแต่มันก็มีเยอะแยะไปหมด ใน SMC ก็จะเป็นหา CHoCH ถูกไหมดังนั้นอ่ะก็อยู่ที่ว่าเราจะ direct หรือ confirm แล้วแต่เราสะดวก ถ้า direct เราก็จะใช้ชีวิตง่ายหน่อย ก็คือเข้าเลยวางเลย แต่ข้อเสียของ direct มันก็คือว่าถ้าเราไม่ confirm บางกรณีมันทะลุเราก็ยอมแพ้ไปถูกไหมแต่ถ้า confirm ข้อดีของมันก็คือเรามีอาจจะได้ entry ที่ดีขึ้น stop loss ไม่ไกลมากขึ้น แต่ข้อเสียมันก็คือเราก็ต้องมานั่ง confirm มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อยู่ที่เราจะจัดการยังไงเนาะทีเนี้ยอันที่สองล่ะ IOB คืออะไร IOB เนี่ยผมจะเรียกว่า immediately order block immediately order block ก็คือการกลับมาใช้ใน order block ในทันที มันจะแตกต่างกับรูปแบบไหมรูปแบบแรกไหมมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ารูปแบบแรกเนี่ยมันสามารถสร้าง imbalance ได้สำเร็จถูกไหมรูปแบบแรกเนี่ยมันสามารถสร้าง imbalance ได้สำเร็จณโซนนี้ เราเลยมองว่าตรงเนี้ยมันคือ order block แต่รูปแบบที่2เนี่ยเขาเรียกว่า immediately order block ก็คือกราฟมันจะไม่สามารถสร้าง imbalance ได้ในกรณีแรก กราฟมันจะเกิดการย่อมาหา ตัว sweep ตัวนี้ทันทีเลย โดยตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น order block ทันทีไหมเราจะเรียกว่า IOB ทันทีเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะเงื่อนไขของการที่มันจะเป็น order block ได้ มันต้องสร้าง imbalance แต่ในกรณีแบบขวามือเนี่ยกราฟอ่ะมันจะไม่สามารถสร้าง imbalance ขึ้นมาได้ หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ไส้แท่งที่3เนี่ยมันจะกลับมา retest ทันทีเลย ถ้าในกรณีเราจะหมายว่าเวลากราฟมันกลับมาเกยไอตัวไส้หรือตัวเนื้อเทียนเมื่อไหร่ มันจะไม่สามารถสร้าง imbalance ตรงนี้ขึ้นมาได้ เพราะเงื่อนไขของการเป็น imbalance คือกราฟมันต้องไม่เกิดการ overlap ของตัวเนื้อเทียนหรือตัวไส้เห็นไหมแต่กรณีนี้มันกลับมาใช้ทันทีเลย ดังนั้นอ่ะไอเนี้ยรูปแบบเนี้ยเราจะเรียกว่า immediately order block เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้คือ immediately order block จะเห็นว่าพอเป็น immediately order block แล้วมันจะผิดกับเงื่อนไขแรกแล้วก็คือกราฟไม่สามารถสร้าง imbalance ได้ มันกลับมาใช้ทันที order block ในกรณีนี้มันจะโดนโยกกลับไปว่าในกรณีถัดไป ถ้ามันมีแท่งที่ 4 ที่สามารถสร้าง แบบนี้ขึ้นมาได้ สร้าง imbalance สำเร็จเห็นไหมสมมติว่าแบบนี้สิ imbalance มันจะโดนโยกมาที่ high นี้ กับ low นี้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า order block อ่ะมันจะเป็นแท่งหลังสุดไม่ได้แล้วมันจะโดนโยกมาหา order block แท่งที่มันมี imbalance แทนแบบนี้ เห็นไหมนี่คือหลักการ order block ของมัน ดังนั้นน่ะ จะเห็นว่า immediately order block มันก็คือการที่แท่งที่ 3 มันกลับมาใช้ imbalance ทันทีเลย โดยที่มันไม่สร้าง imbalance ถูกไหมมันจะโผล่ในรูปแบบไหน อย่างเช่นกรณีนี้ เห็นไหมกราฟหลังจากที่มันชน order block เสร็จแล้วเนี่ย มันเกิดการ sweep ไหมให้ดูก่อนนี่เงื่อนไขแรกคือเกิดการ sweep พอเกิดการ sweep แล้วอ่ะ กราฟอ่ะมันผลักดันลงมาแท่งที่ 2 แต่สังเกตเห็นไหมว่าแท่งที่ 3 ของมันเนี่ยมันไม่สามารถสร้าง imbalance ได้สำเร็จเพราะมันกลับมาใช้ เนื้อเทียนนี้ไส้เทียนนี้ทันทีเลย เป็น IOB ทันทีเลย เห็นไหม มันไม่สามารถสร้าง imbalance ได้เป็น IOB ทันทีเลย ดังนั้นในกรณีนี้ IOB เนี่ยมันก็มี เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะมาอธิบายนะว่า IOB มันก็มี 2 ประเภทว่าเราจะตีที่เนื้อเทียนหรือตีที่ไส้เทียนแบบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง ในอนาคตเนาะเนี่ย มันก็ทำได้เหมือนกัน มันจะมี 2 ประเภท เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เอารูปแบบที่ง่ายก่อนก็คือว่า IOB เนี่ยก็คือกลับมาใช้ทันที ถ้าเราวางอย่างนี้หมายความว่า ตอนที่กราฟมันกำลังสร้างแท่งที่ 3 เนี่ย เราสามารถวาง IOB ตรงนี้ทิ้งไว้เลย ถูกไหม แบบนี้ได้ รูปแบบแรกก็คือเราวางที่ order block ปกติแบบนี้ อันที่ 2 คือตอนที่กราฟแท่งที่ 2 มันกำลังสร้าง imbalance กับแท่งที่ 3 เนี่ย ให้เราวางออเดอร์ที่ IOB ตรงนี้ทิ้งไว้เลย ไหมตรงเนี้ยมันก็จะกลายมาเป็น IOB ในทันทีเลย ดังนั้นอ่ะพอตรงเนี้ยมันเป็น IOB ทันทีเสร็จ มันจะเห็นว่ามันกราฟมันไม่สามารถสร้าง imbalance ได้สำเร็จ พอกราฟมันทิ้งแท่งต่อไปลงมา ตรงเนี้ยมันถึงจะกลายมาเป็น imbalance พอตรงเนี้ยมันกลายเป็น imbalance เราจะเห็นว่ากราฟอ่ะไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันจะใช้งานอีกไม่ได้แล้ว มันจะโดนโยกจาก IOB ตรงเนี้ยมาเป็นแท่งตรงนี้ที่มันมี imbalance ใหม่ ตรงเนี้ยจะกลายมาเป็น OB แทน ในอนาคต เพราะไอ้แท่งเนี้ยมันไม่กลับมา retest ทันที ดังนั้นในอนาคตมันกราฟจะกลับมาที่ OB นี้ เห็นไหมพอมันแตะ OB มันก็เทลงมา ดังนั้นอ่ะ เงื่อนไขของ IOB มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ มันก็คือ immediately order block เราจะใช้งานได้ทันทีเลย เห็นไหม รูปแบบเทรนขาลง แล้วในรูปแบบเทรนขาขึ้นล่ะ เราจะสังเกตเป็นว่า รูปแบบแรกเนี่ยสร้าง imbalance สำเร็จ เห็นไหมอันเนี้ยพอมันสร้าง imbalance สำเร็จ ตรงนี้กลายมาเป็น orderblock ปกติเลย กราฟสร้าง orderblock ที่เป็นปกติขึ้นมาได้ แต่ในสวิงที่ 2 เห็นไหมกราฟมันเริ่มยก swing high low high สูงขึ้น แต่ไอ้ high เนี้ยมันไปติด orderblock ก้อนเนี้ยมันเลยโดนผลักดันลงมา แต่ทีเนี้ยเราจะสังเกตได้ว่าตอนที่กราฟมันเด้งขึ้นไปเนี่ยกราฟมันไม่สามารถสร้าง imbalance ได้สำเร็จ แต่เราก็บอกแล้วว่า การที่แท่งที่ 2 มันดันขึ้นไปเนี่ยเราจะตีตรงเนี้ยว่ามันคือ IOB ทันที เห็นไหม IOB ทันที กราฟมันก็กลับมา retest IOB ก้อนนี้ ก่อนที่จะเด้งขึ้น เห็นไหมซึ่งเมื่อกี้เราก็เคยคุยกันแล้วว่า IOB มันก็มี 2 รูปแบบว่าเราจะวางที่ไส้เทียน หรือเราจะวางที่เนื้อเทียน อันนี้มันก็จะมีความละเอียดแตกต่างกัน เหมือนกันว่าในอนาคตเราจะมาวางไงว่าเฮ้ยเราจะวาง IOB ที่ไส้หรือวาง IOB ที่เนื้อดี เห็นไหมรูปแบบนี้มันก็จะเป็น IOB แล้วพอมันผลักดันขึ้นไปสูงขึ้นอีก เราจะเห็นว่ากราฟมันสามารถสร้าง imbalance ขาขึ้นตรงนี้ขึ้นมาสำเร็จไหมพอไอ้ตรง imbalance ตรงนี้มันสามารถสร้างขึ้นมาสำเร็จ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น order block ปกติของเราทันทีเลยนะดังนั้นถ้าเราพูดอย่างเงี้ยในกรณีแบบเนี้ยเราวาง order ง่ายๆ โดยที่แบบเราไม่ต้องคิดอะไรมากอะอย่างอันเนี้ยก็สามารถสร้างไส้สองได้ตัวเนี้ยมันก็จะกลายมาเป็น IOB เห็นไหมนี่เราวางแบบไม่ direct แบบไม่ confirm entry นะเหมือนเรา direct entry เลยเราวางอย่างเงี้ยเห็นปะที่ IOB เสร็จเราสมมติว่าเราไป TP ที่ high เดิมแบบนี้ เราวางที่ order block นี้ stop loss อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเราไป TP ที่ high เดิม แล้วเราวางที่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ TP ที่ high เดิม แบบนี้ เราวางที่ order block นี้ stop loss อยู่ตรงนี้ TP ที่ high เดิม แบบนี้ เห็นไหมแล้วแบบนี้เราก็วางที่ order block นี้ แต่สังเกต order block เนี้ยมันยังไม่กลับมาใช้งาน ถ้าเราวางไว้มันก็จะไม่ติด order เพราะมันยังไม่กลับมาใช้งาน มันจะกลับมาใช้ในอนาคตเนาะแบบนี้เห็นปะจุดเป้าหมายของเราคืออยู่ที่ high เดิม ก็คือ high นี้คำถามว่าทำไมรูปแบบเนี้ยมันถึงวางได้ มันถึงกลับมาที่ high เดิม เพราะว่าก่อนหน้านี้ market structure เป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เช่นเราเคยเห็น market structure ไหมครับเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการนับโครงสร้างราคานะว่ากราฟอยู่ในทิศทางไหน เราจะเห็นว่ากราฟตรงเนี้ยมันเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมสูง นี่เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดของโครงสร้างก่อนหน้าแบบนี้ ดังนั้นน่ะไอ้ล่าสุดตรงเนี้ยเนี่ยคือ inducement ใครยังไม่เคยดู inducement ก็ไปดูได้เนาะ นี่คือ inducement พอมันเกิด inducement ตรงนี้ขึ้นมา เราก็เห็นว่าตรงนี้เป็น high พอกราฟมันย่อออกมา ตรงเนี้ยคือ order block ปกติที่เราเห็นเลยเห็นไหม นี่แตะ orderblock ก้อนนี้ เพราะกราฟเกิดการ sweep สร้าง imbalance สำเร็จดันขึ้นไปแล้วก็นี่คือเป็น orderblock พอมันแตะ orderblock เสร็จ มันก็จะผลักตัวดันขึ้นไปหาโครงสร้างราคาเดิม พอมันถึง BOS เดิมตรงเนี้ยก็ confirm low อันนี้ค่อยไปว่ากันอีกทีตอนที่กราฟมันสร้าง inducement สร้างอะไรสำเร็จเนาะเห็นไหมว่า orderblock อ่ะแค่ 2 ประเภทเนี้ยเราก็สามารถวางออเดอร์ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง confirm entry ก็ได้ เรา direct ก็ได้ แต่ confirm ก็จะได้ออเดอร์ที่สั้นมากขึ้น เราก็จะได้จุดเข้าที่ดีมากขึ้น แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกัน ดังนั้นเลือกดีๆว่าเราจะใช้รูปแบบไหนเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ